ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ อ๋อนี่เป็นห้องดนตรี
ค่ะอันเนี้ยห้องดนตรีของโรงเรียนสองพี่น้องนะคะ ก็จะมี ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องปี่พาทย์กับตอนนี้ขิมไม่ได้เอาลงมาเพราะว่าคุณครูเนี่ยไม่ว่างเพราะมันจะต้องขึ้นสายทุกวันทีนี้ช่วงนี้สอนป.1
อ๋อ อ่า
ก็เลยก็จะเรียนเครื่องหลัก
แล้วมีครูดนตรีกี่คนครับ
ๆคนเดียวค่ะ <laughs> คนเดียวเลยค่ะ
<laughs> แล้วครูดนตรีคนเดียวนี่ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับสอน
ทำหน้าที่ประจำชั้นป.1 ค่ะ
ประจำชั้นป.1 ด้วยแล้วก็
ค่ะสอนป .1 ทั้งวันส่วนดนตรีเนี่ยจะเรียนเช้ากลางวันแล้วก็เย็น ค่ะ
อ๋อเอ๊ะเช้ากลางวันเย็นหมายความว่าช่วง
ช่วงก่อนเข้าเรียน ก่อนเข้าแถวเด็กทำเวรให้เสร็จแล้ววิ่งมาเรียนดนตรีเหมือนกันค่ะช่วงเช้าจะเป็นน้องป.3 น้องป.3
อ๋อฮะ อ่า
มาเรียนกลางวันก็จะเป็นประมาณป.4 ป.5 แล้วก็มีป.6 ด้วยถ้าวันไหนซ้อมวงป.อื่นๆก็งดเหลือป.6
อ๋อ
หรือป.ที่เป็นวงคนในวงมาเล่น
เรียนทุกวันหรือเปล่าครับ
เรียนทุกวันค่ะเนี่ยมีสมุดบันทึกการเรียนดนตรีด้วย
โอ้ เหรอฮะ
เราก็จะให้เด็กเซ็นไว้มาเรียน เนี่ยตั้งแต่เปิดเทอมมาฮ่าฮ่า
นี่คือเวลาอ๋อมีเด็กคนไหนเข้ามาเรียน
ฮ่าฮ่าบางวันเยอะก็คือทั้งวันค่ะมีเช้ากลางวัน
ฮะ เวลาเย็นสลับกันมา
ฮ่าเย็นก็มีฮ่า
ฮะฮะ
สลับกันมา
แล้วแปลว่าที่เด็กมานี้คุณครูเก๋ก็จะต้องมาสอนอยู่ประจำ
มาสอนค่ะมาสอนคุณครูเก๋ไม่มีสิทธิ์ไปไหนเลยต้องกินข้าวอยู่ตรงนี้แล้วก็พอเด็กเสียงมันเป้งเป้งเป้งเดี๋ยวเราก็ต้องมาแหละ
<laughs> ฮะฮะ
<laughs> ค่ะ
สอนตั้งแต่เด็กอนุบาลใช่ไหมครับ
อนุบาลเนี่ยยังค่ะอนุบาลยังก็จะมาตั้งแต่ส่วนใหญ่จะป.3
ปสาม
ป .3
ปสามเริ่มอะไรก่อนครับพี่เก๋
ป.3 เนี่ย เขาก็มาจับเครื่องเลยนะคะ มาจับเนี่ยมาพวกฆ้องพวกระนาดเลยเพราะว่า พวกเครื่องฆ้องเครื่องระนาดเนี่ยมันเป็นเสียงตรง
อ๋อ
เด็กก็ค่อนข้างจะง่าย
ถ้าเป็นซอเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะเพี้ยนหน่อย
มันจะยากค่ะแล้วพอดีที่โรงเรียนยังไม่มีเครื่องสาย
อ๋อครับ
มีอย่างเดียวคือขิมแล้วทีนี้ตอนนี้ขิมเนี่ยยังไม่ค่อยได้เรียนเพราะว่าคุณครูไม่ว่าง
แล้วก็ขิมต้องเทียบกันมากใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเทียบบ่อยเทียบนาน
เริ่มจากปอะไรนะครับ
ป.3 ค่ะป .3
ปสาม เล่นอะไรก่อนครับ
เด็กป.3 ก็มักจะมาตีฆ้องมาตีทุ้ม
อ่า
หรือถ้าตีระนาดก็ตีทาง ทุ้มฆ้องไปก่อน
ต่อเพลงอะไรยังไงครับ
เพลงแรกเลยเอาเพลงที่ มูลนิธิมาเริ่มไว้ให้เด็กทุกคนชอบมากจะเรียนเพลงบูเทนซ็อกก่อนแต่เรียนให้ครบ4ท่อนเรียนครบเลยเขาก็จะตีกันได้
อ๋อ ครับ แล้วก็ร้องได้ด้วย
และ ค่ะใช่พอหลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นพวกแขกวรเทศเพราะพี่ๆตีได้เด็กฟังอยู่ก็อยากเรียน
ครับนี่ยังเป็นป .3 อยู่หรือเปล่า
อ่ะป.3เนี่ยค่ะถ้าคนไหนคล่องเพลงนี้แล้วเขาก็จะขึ้นแขกวรเทศ2ชั้น
ฮะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเพลงลาว นะคะเพลงลาวเพลงง่ายๆลาวง่ายๆอยู่
อ๋อครับเพลงลาวสั้นๆครับ
ค่ะ
แล้วถ้าโตขึ้นไปป .4
ป .4 5 6ก็เรียนไปตามระดับก็คือเพลงพวกนี้เรียนไปแล้วก็เพิ่มไปเป็นลาวนู่นลาวนี้
ก็เพิ่มจำนวนเพลงไปเรื่อยๆนะครับครับ
ใช่ใช่ค่ะ อย่างปีที่จบไปเนี่ยน้องเก่งหน่อยน้องเล่น ลาวดวงเดือนได้จนจบเลยแต่พอดีปีถัดๆมาเนี่ยหนึ่งเวลาไม่มีเนาะเพิ่งเปิดมาปีเนี้ยเพิ่งจะได้เรียนกันไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะ
ฮะ ครับ ครับเมื่อต่อเพลงแล้วเล่นได้แล้วนี่มีโอกาสไปใช้ในงานไหนได้บ้างครับ
ใช้ได้ค่ะใช้ไป งานเกษียณของครูที่โรงเรียนนี้นะคะแล้วก็เล่นงานวันเด็กตีเพลงให้น้องรำ
อ๋อฮะ
นะคะตีให้น้องรำปีนู้น เล่นเพลงฟ้อนเงี้ยวให้น้องรำ
อ๋อ แต่ว่ามีนาฏศิลป์ด้วยมีรำด้วย
นาฏศิลป์เนี่ยก็ครูก็สอนบ้างครูชั้นโตสอนบ้างค่ะ
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยใช้เปิดเทปใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้พอเรามีเครื่องดนตรีเราก็ตีเอง นะคะบ้างแล้วก็ไปเล่นงานข้างนอก
อ๋อ
นะวันนั้นเขาเปิดอาคารเรียน
อ๋อ
วางศิลาฤกษ์เขาก็ขอเราไปช่วยเล่น
ครับครับ
ก็เด็กก็มีความสุขเวลาได้ไปเล่นดนตรีข้างนอก
ซึ่งตอนนี้เด็กกลับมาเรียน onsite แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้ถ้าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยค่อนข้าง ครบแต่ถ้าเวลาเขามาเรียนพร้อมกันเนี่ยเขาจะบอกครูขาหนูอยากได้ระนาดอีกหนูอยากได้ <laughs> อีกอะไรอย่างเงี้ยเราบอกพอก่อนลูก
<laughs> ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็
แล้วทีเนี้ยที่ขาดจริงๆเนี่ยอันนี้เขาบริจาคมาเนี่ยค่ะกองสแนร์มองข้างนอกเหมือนดีค่ะจริงๆมันไปหมดแล้วแล้วก็ไอเนี่ยหวานหมดแล้วไขก็ไม่ได้แล้ว
คง อ๋อเนี่ยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยมันก็จะพัง
ครับ ซึ่งแปลว่าเราจะมีเป็นเครื่องของวงสากลอยู่ด้วย
ด้วยค่ะก็เล่นเล่นเล่นให้เด็กเล่นเพลงชาติ บางครั้งเนี่ยมันไปเล่นกีฬาด้วยสมัยก่อนเนี่ยเอาไปเล่นเดินแถวกีฬาเนาะ
อ๋อ
เล่นเพลงตามกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็น marching เป็น band อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฮ่าเป็นตัวมาชิงแล้วเนี่ยดูกองใหญ่ใหญ่มาก <laughs> น้องก็แบกไม่ไหว
โอ้ใช่
เช้าเช้าขึ้นจะแบกสองคนคนตีคนนึงกับคนแบกคนนึง <laughs> เพราะว่าถ้าใช้เชือกเนี่ยเด็กมันลังเจ็บ
อ่า วงสัก อ่า แล้ววงสากลเราจะใช้เดินแถวแล้วก็ใช้เป็นเพลงชาติทุกวันซึ่ง
เพลงชาติตอนเช้าค่ะทุกวัน
เราจะมีเครื่องดนตรีหลักๆคือ
ถ้าเครื่อง
เป็นเมโลเดียนนะครับ
ทางคือเมโลเดียนเมโลเดียนนี่ก็ได้มาหลายรุ่นอันนี้คือรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆแล้วก็มีรุ่นจัดสรรบ้างเล็กน้อยแล้วก็คุณครูซื้อเอง
ครับ ครับ เป็นมีเมโลเดียนแล้วก็มีเป็น
เบเลล่าเบเลล่าพอดีไปไว้ตรงนี้
เมไลล่าแล้วก็มี snare แล้วก็มี
ค่ะมีเบสดรัม
ครับซึ่งตอนนี้ปัญหาเราคือ
พวกกลองนี่แหละค่ะ
นี่นะครับ
กลองนี่คือปัญหา
คือตัวของ snare นะครับ
สแนร์ค่ะ
แล้วกลองใหญ่นี่
กลองใหญ่เนี่ยคือจริงๆเนี่ยตอนนี้ถามว่านั่นเนี่ยอันนี้ก็คือนานมากแล้วเนาะครูอยากได้ประมาณว่าไม่ใหญ่กว่าไม่ใหญ่เท่านี้แล้วก็เป็นประมาณว่าคล้องได้
คล้องได้อะนะ
คือเราเป็นเด็กประถมใช่ไหมครับ
เด็กสะดวกกว่า ใช่ค่ะเด็กประถมมันจะสะดวกกว่า
ทีนี้มันใหญ่สำหรับเด็กนะผมว่าหนักด้วย
ใหญ่ค่ะใหญ่เพราะอันนี้คือเขาให้
ฮะฮะ
<laughs> ให้ก็ต้องรับไว้ก่อน
อ๋อครับครับ
ค่ะเนี่ยพวกถึงใหญ่หมดเลยเวลาเด็กมันก็เกินตัวเด็ก
เดี๋ยวลองดูว่าเราจะขยับขยายยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวในเดือนสิงหาคมเราจะมี
ได้ ค่ะ
พระป่าเพื่อการ
ผ้าป่า
ผ้าป่าค่ะ
ศึกษา
ครับเป็นมีงานอะไรครับผอ.ครับ
การศึกษา
เบื้องต้นก็คือจะมุทิตาจิต ให้กับครูที่เคยสอนที่นี่และเกษียณ แล้วก็ บูรพาจารย์ให้กับผู้ก่อตั้งโรงเรียน
ครับ
กับอาจารย์ใหญ่คนแรก
ซึ่งจริงๆโรงเรียนนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2491 นะครับ
ปี 2491 แล้วมาปรับเป็นโรงเรียนประถม มัธยมเป็นมัธยมก่อนแล้วมาปรับเป็นประถมตอน 2496
ครับผู้ก่อตั้งคือใครนะครับ
ท่านคุณขยันกิจการ
ท่านขุนขยันกิจการนะครับครับ
ครับผม เป็นกำนันของตำบลบางตะเถนแล้วได้ ด้วยอาจจะได้การแต่งตั้งเป็นยศท่านขุนเป็นที่ของท่านแล้วก็ท่านมีเชื้อจีน
เป็นที่ของ
ครับ
จึงอย่างท่านก็ตั้งโรงเรียนสอนภาษาจีนก่อน
ครับ
แล้วก็ปรับเป็นมัธยม พอปรับมัธยมเสร็จก็มาปรับเป็นประถมแล้วมัธยมเนี่ยก็อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับเป็นสองพี่น้องวิทยา
ที่เคยมาเข้าค่ายกับเรา
ใช่ครับ
ครับ
เราเพื่อนดนตรีเคยมาเข้าค่ายดนตรีทำค่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
ดนตรี
คือคนส่วนใหญ่คิดว่าโรงเรียนสองพี่น้องจะอยู่ในตัวอำเภอแต่จริงแล้วไม่ใช่
ใช่
ท่านมาตั้งชื่อโรงเรียนสองพี่น้องคือเป็นที่ของท่านนะครับแล้วท่านก็ตั้งเป็นโรงเรียนขึ้นมา
ตั้งแต่ 2491 นะครับ
ครับผม
แล้ววันที่ 6 สิงหาคมนี้เราจะมีผ้าป่านะครับ
พระป่าเพื่อการศึกษาครับ
เพื่อการศึกษาซึ่งในงานนั้นเราคิดว่าจะทำผ้าป่าเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีด้วย
ใช่ครับผมสิ่งที่ต้องการก็คืออยากจะได้ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเครื่องดนตรีอย่างที่ครูเกตได้เรียนเบื้องต้นก็คือต้องการที่จะ นำมาเป็นเรื่องของให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็สืบสานให้กับต่อยอดให้กับรุ่นน้องๆที่สนใจ เพราะว่าในพื้นเนี้ยที่ยังเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวเรื่องสอนดนตรีตรงๆมาให้มีน้อย
ไม่มี
เพราะขาดเรื่องบุคลากร บางโรงเรียนมีอุปกรณ์แต่ไม่มีบุคลากรบางโรงเรียนมีบุคลากรแต่ไม่มี
อืม
ก็มีเครื่องแต่ไม่มี
อุปกรณ์
ใช่ค่ะ
ครู
ครับผม
ใช่
ก็
ใช่ครับ
เสร็จ
แล้วก็
แต่โรงเรียนเนี้ยได้เปรียบคือมีทั้งอุปกรณ์ด้วยและบุคลากรด้วยแต่ถามว่า ก็อยากจะต่อยอดนะครับเพราะพื้นฐานเด็กเนี้ยเป็นอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับก็อยากจะต่อยอดให้ว่าอนาคตข้างหน้าเด็กรุ่นน้อง
ใช่
ที่สามารถที่จะเรียนรู้จากรุ่นพี่ได้แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยถามว่าเหมือนเป็นอาชีพได้นะมีอาชีพได้เพราะว่าที่ในพื้นที่เนี่ยใกล้ๆและใกล้ๆก็มี
ใช่
วงปี่พาทย์มองหลายวงอยู่
ใช่ใช่เป็นภาพเลย
ใช่ครับวัดสุพรรณ
เพราะว่า แล้วส่วนหนึ่งที่ได้เด็กได้รับตรงนี้ไปก็สามารถไปต่อยอดได้
แล้วก็พื้นฐานดนตรีพอเขาได้ไปเขาได้โน้ตได้จังหวะเนาะเขาก็ไปเข้าวงแตรวงค่ะ
ใช่ฮะ
แถวนี้มี
อ๋อ
แต่วงเยอะครับ
แตรวงอยู่สองสามวง
ใช่ครับ
แต่วงเยอะ
แล้วเรากำลังมองว่าเมืองสุพรรณจะเป็นเมืองดนตรีเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ครับผมใช่นี่เมืองดนตรี
นะครับน่าจะต้องเริ่มจากพื้นฐานตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวอย่างไร งานมีวันที่ 6 สิงหาคม แต่ว่าน่าจะมีรายละเอียดอะไรออกมาก่อนที่
ครับผม ครับ
เราลองดูว่าเราจะช่วยเหลืออะไรกันยังไงได้บ้างนะครับสนับสนุนอะไรเงี้ยนะครับครับนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม
เรามาสนับสนุนโรงเรียน สองพี่น้องเนี่ยเป็นโครงการอะไรยังไงครับ
อ๋อเป็นโรงเรียนร่วมเป็นหนึ่งในโรงเรียนร่วมพัฒนาที่ทางไทยเบฟดูแลอยู่ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็แบบ เราก็ได้ช่วยส่งเสริมไปหลายเรื่องนะเราก็เชื่อมโยงเรื่องของน้องๆเบต้ายังซึ่งเขาทำเรื่องของ
อ๋อ
CSR เนี่ยลงมาช่วยปรับปรุงเรื่องของสนามเด็กเล่น
อ๋อครับครับ
เรื่องของปรับปรุงสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีเชื่อมโยงกับมูลนิธิมีชัยวีระเวทยะ
ครับ ครับ
ก็เข้ามาดูแลโรงเรียนนี้ซึ่งจะเน้นเรื่องของการเกษตรด้วยนี่เป็นโรงหนึ่งในโรงเรียนร่วมพัฒนาที่เราดูแลมีทั้งหมด24โรงเรียน
อ๋อครับ
นี่เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่
24โรงเรียนในทั้งประเทศหรือว่าอ๋อทั้งประเทศครับ
ใช่ทั้งประเทศครับทั้งประเทศนะครับโรงเรียนร่วมพัฒนาเรามี
อ๋อครับ
โจทย์อยู่3อย่างคือทักษะเรื่องอาชีพชีวิตและการเป็นคนดี
อาชีพชีวิตและการเป็นคนดี
ชีวิตและการเป็นคนดี3 อย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของอาชีพอันหนึ่งที่เราแบบว่าเน้นเรื่องของนั่นนะครับ
ครับ ครับดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งที่โรงเรียนร่วมพัฒนาได้
เรื่อง ใช่ใช่ส่วนหนึ่ง
ใช้ใน ส่วนหนึ่งที่เพื่อดนตรีที่ไทยเบฟได้ มาสนับสนุนนะครับ
สภาพยังโอเคอยู่นะ
สภาพยังดีอยู่ครับ ครับ
ถามว่าใครจะถ่ายรูปก็ได้บ้างเด็กป.1 ยกมือของไม่ต้อง
<laughs>
ตัว ใครมีกุญแจไหมลูก
เด็กป.1เหรอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เร็วใครมาสวัสดีค่ะก่อนลูก
ครับนี่ชั้นอะไรครับ นะครับแล้วชอบเรียนวิชาอะไรครับ
วันนั้นไม่พูด
ชอบเรียนเลขเหรอครับโอ้โห ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ศิลปะ
ศิลปะเหรอครับได้เรียนร้องเพลงมาหรือยังครับป.
เรียนค่ะเรียน
.1 เพลงอะไรอะครับ
ไม่แต่ไม่ใช่เรียนเพลงไทยเนาะเรียนเพลงธรรมดาอ่ะร้องเพลงอะไรได้
ร้องเพลงอะไรได้บ้าง
เมาคลีล่าสัตว์ได้ป่ะ ไหนร้องดิ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ชาเค คา ชาเค คาลงแล้วมันลงไป ลงแล้วมันลงไป มันขา มันขาควาย
อ่าเก่งมาก อันนี้ปออะไรครับ
ป.6ค่ะ
มาช่วยดูแลน้องๆเหรอครับอ๋อเยี่ยมเลย
ที่ยืนเนี่ยดนตรีหมดค่ะ
นะครับเล่นอะไรกันบ้างอะครับ
หนูเล่นระนาดเอก
ระนาดเอก
คล้องค่ะ
ของค่ะ
คล้องค่ะ
ของค่ะ
คล้อง
ของค่ะ
คล้องค่ะ
โอ้โหเรียนคล้องกันเยอะเลยนะครับได้ครับ
ใช่
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยววันหลังครูมาหาอีกนะครับ
ห้องนี้ใครอยากเป็นนักดนตรีบ้างเนี่ย
อยากเล่นดนตรีลูก
โอ้โหรุบเลย
โอ้
น่าดีใจมาก
มาเป็นภาระของหน้าที่ของอาจารย์ครูเก๋แหละครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเวลาพี่มาเรียนพวกเขาก็ไปนั่ง ดู
ที่เด็กเรียนคือฟุตซอลฟุตบอล เพราะตอนนี้คือโรงเรียนเราส่งแข่งอบจลีก
อ๋อ อ๋อแต่เราเป็นเด็กประถมนะครับ
เด็กประถมครับผมเขาจะมีส่วนของรุ่นไม่เกิน12 ปี 14 ปี 16 ปีโรงเรียนเราก็ส่งร่วม ในโซนของสองพี่น้องโซนตะวันออก สองพี่น้องจะแบ่งเป็น2โซนนะมีโรงเรียนมัธยม
มัธยม
สองพี่น้องวิทยาแต่ชื่อที่คล้ายกันคือวัดสองพี่น้อง
อันนั้นตัวจังอยู่ตัวอำเภอ
ตัวอยู่ตัวอำเภอเลยครับวัดสองพี่น้อง
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสเหมือนกันหรือเป็น
วัดสองพี่น้องเป็นโรงเรียนประถมครับ
เหมือนเราเนี่ย
เมืองเรานี่อนุบาลทานข้าว
ข้าว
อนุบาลทานข้าวเสร็จเขาก็จะ
เสร็จแล้วจะเดิน
อ๋อ
กลับห้อง
กลับห้องครับผม
รวดเร็วรวดเร็ว
ก็เดี๋ยวก็บ้านเสร็จก็เด็กประถม
เจนไปไหนจ๊ะเจน กลับ
กลับห้อง
สวัสดีค่ะกันก่อนลูกนู่นสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้เป็น อนุบาลครับส่วนเด็กอนุบาล2อนุบาล3ซึ่งจะปรับพื้นที่ใหม่
ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่า
ไม่ท่วมแน่นอนครับไม่ท่วมแน่นอน
<laughs> แต่ตรงเนี้ยข้างใต้เรือนของเราเนี่ย
เนี่ยครับคือจะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องระบบน้ำนี่นะครับผม
ฮะ เนี่ยฝนตกน้ำท่วม
ถ้าฝนตกน้ำทุกที่ก็จะไหลมารวมที่นี่
ฮะ
ซึ่งเครื่องสูบน้ำจะอยู่บริเวณนู้นครับ สูบน้ำออกไปเนี่ยคือ ท่อที่เก็บน้ำมันเล็ก
ฮะ
สูบน้ำไม่ทันน้ำก็จะเอ่ออยู่ใต้ถุนนี่
ฮะโรงเรียนเราต่ำกว่าถนนเยอะมาก
ต่ำมาเยอะมากครับเป็นแอ่งกระทะครับ